สวัสดีครับ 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 วันนี้นะครับก็มาอยู่กับช่องแมวขาวชอบกินผักเอง แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Roblox เกมดีเกมเด่นของเรา ซึ่ง map นี้นะครับก็คือ map เอ่ออะไรวะ เอ่อสักสักสักชื่อสักชื่อเอ่อ Survival in Area ห้าสิบเอ็ด from Killer อะไรไม่รู้อะสักอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าท่านผู้ชมคงไม่เล่น map แบบนี้แน่นอน <laughs> ผมก็สงสัยตัวเองนะครับว่าทำไมผมไปเล่นไม่ไปเล่น map ที่มันดัง ๆ ที่มันแบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย เล่นแต่ map อะไรก็ไม่รู้โอเคครับเข้าเกมก็คือแล้ว โอ้ เอ้ยนายเขียวเสียวไปถึงลำไส้ โอ้โห ยี่
โอ้ให้ตายสิและนั่นคือสิ่งที่เราต้องระวัง
อืมแบบนี้มันจะมีอะไรที่นอกจากโอ้ย โอ้ย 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 เพื่ออะไร เราออกนอกสถานที่ได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปประจนภายในโลกกว้างนะ โอเคเลยข้างหน้าครับ มีหมอกหนาแต่แล้วไงใครกลัว ผมเนี่ยชอบหมอกหนามากเลย โอเค ไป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 แล้วจังหวะนี้เหมือนจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วเปล่าแล้วสิ้นสุดจริงๆด้วยกูมาทำไม
โอ้ยเลือก map ถูกปะเนี่ยแล้วกูมาเล่น map อะไรเนี่ยทำไมไม่ไปเล่นแบบ map ดังๆอะไรอุ้ย
อืมไปยังวะ โอ้ โอ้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  do not open this door ไม่สนจะเปิด why
สวัสดีครับผมผี
why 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 เฮ้ย เฮ้ย ฮะ อะไรนะ monster มันถือปืนได้ด้วยเลย มันจะเกินไปหรือเปล่า สงสัยเขาคงจะเป็นองครักษ์พิทักษ์แมวขาว ดูแลนายน้อยธนพัฒน์ให้ดีนะคะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับ ผมก็มีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วก็บอกเลยว่าผีจะผีหน้าไหนก็เข้ามาให้หมดเลยจ้า เข้ามาเลยจ้าเดี๋ยวโดนเก็บหมดนะจ้า อะไรอ่ะ อุ้ย เอเลี่ยนสรุป Area ห้าสิบเอ็ด นี่เขามีเอเลี่ยนจริงๆใช่ไหมแล้วคนที่สร้าง map รู้ได้อย่างไร คนที่สร้าง map เป็นหน่วยงานเป็นเอ่อสายลับใน Area ห้าสิบเอ็ด แบบนี้ก็แบบไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่วิ่งอะเนาะเออ <laughs> กูเล่นทำไม โอ้พี่ชายนั่นกระดาษ ไม่อ่าน อ้าวแล้วองครักษ์ตัวเขียวอ๋ออยู่นี่ตกใจนึกว่าแบบหนีกันซะแล้ว อย่าให้นายน้อยธนพัฒน์ได้รับบาดเจ็บนะคะกูเล่นทำไมอุ้ยปืน พี เก้าสิบ ด้วย อ้าว อ้าว เราไม่จำเป็นต้องพึ่งองครักษ์ตัวเขียวแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราพึ่งตัวเองได้แล้ว อยากลองชิมกระสุนเปล่านี่ไง อ้าว นายหมดประโยชน์แล้วเพื่อน ลาก่อน เรารู้จักกันแค่นี้พอ
ขอบคุณที่มาส่งเรานะ แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ก็ชิมไปซะ พี เก้าสิบ อร่อยอร่อย นี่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 เฮ้ย
สวัสดีครับน้อง
ยิงไม่โดน
องครักษ์สีเขียวอยู่ไหน ผมผมคิดถึงคุณจังเลย เรากลับมาเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ไม่น่าเลยเราอุ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเสื้อเขียวตัวปลอมเสื้อเขียวตัวปลอมหลอกกูหลอกมึงหลอกกูหลอกมึงทำหัวใจกูแตกสลายมากเพื่อนรักกูไปแล้วเด้อ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เล่น map นี้มาประมาณอ่ายี่สิบสามสิบนาทีแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรกูเล่นทำไมเสียใจอ่ะข้างหน้าเล่น Blox Fruits แม่งเลยปิดแม่งไม่ต้องมา
นี่
คิดในแง่ดีแบบนี้อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ไงเพราะว่ามันเป็น Area ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบ สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้มาเปิดประตูแล้วไงต่อ มีลิฟต์ด้วยโอเคไป บนลิฟต์ข้างบนอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้เออคิดในแง่ดีอย่าเพิ่งไปมองแบบนี้ในแง่ร้ายมันมันสนุกเออ <laughs> สนุกเออ อะไรวะเนี่ยอืมเปิด จ้าเอโอ ปืนอีกแล้วเราไม่ต้องพึ่งองครักษ์ตัวสีเขียวแล้วตอนนี้เราพึ่งตัวเองได้แล้ว Come to my shotgun เฮ้ยมึงเนี่ยบังดีเพื่อน ควาย